หน้านี้บ้านเฮาฮ้อนพี่น้อง ต้องกินแตงไทยแตงโม กินอะไรที่มันเย็นๆเนาะจ้ะคุณคุณนายนั่งอยู่ข้างหลังพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆของเฮาคือเก่าจ้ะ กินนำกันพี่น้อง หิวข้าวอย่าเว้าหลาย <laughs> คุณนายของเฮา โอ้ย เจ้าอย่าเพิ่งเปิดเพลงเด้อข้างบ้านพี่น้อง <laughs> มีแต่อุปสรรคสิได้ไปกินอยู่อันทุ่งนาอยู่จักมื้อพี่น้องเอ้ยจักอีหยังมายุ่มมาย่วย มามาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆใส่ผักหวานกับผักติ้วหน้านี้ผักติ้วกำลังออกเนาะจ้ะพี่น้อง ผักหวานไข่มดแดงบ่ทันตรงมื้อวานฝนตก เดี๋ยวสิสิเริ่มคือคือคือสิไข่ใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าฝนตกมาห่ำเพิ่นแล้วเนาะจ้ะนี่ผักหวาน ผักหวานของเฮายั่วๆนะจ้ามาซดนำกันฮ้อนๆพี่น้องกินคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเห็ดดอกใหญ่ๆคนห่วยๆอยู่มันฮ้อนเด้พี่น้องฟ้าวกินบ่ได้เพิ่งปะเพิ่งเอาลงจากเตา โอ้ยบักเวอร์ <laughs> แกงไทยหอมๆหวานๆผักหวานบ่ได้ไปเก็บเด้อพี่น้องซื้อตลาดผักหวาน เห็ดก็ซื้อจ้ะมามามากินข้าวนำกันหม้อฟดอยู่แกงแบบบ่ได้ผ่าเด้อพี่น้องตีต่างว่าเป็นเห็ดเผาะส่วนแห้งบ่ได้เด้อมันร้อนนี่พี่น้องเอ้ยมันสิลวกปาก ปากพองแล้วยากอีกฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนกลางเว็นน่ะฮ้อน กลางคืนเป็นสิเย็นเย็นนอนแซ่บแล้วตื่นสวยบัดอืมแกงถ้วยเดียวอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> บ่มีผู้ใดกินนำเนาะกินคนเดียวจักหน่อยหน้านี่ก็แมงวันหลายเด้อพี่น้องหน้าร้อนคุณนายเราอิ่มนะห้ำดอกบักม่วงฝนตกเมื่อวานแห้งเติบเลยพี่น้องพอได้ยินนะมื้อนี้แค่แน่เอาอย่าแล่นแม่ล่ะ อืม เสียงนก แกงแบบบ่ได้ผ่าเลย หวาน หอมผักหวาน ซื้อมาใส่ตู้ได้หลายมื้อแล้วล่ะ เผ็ด แต่กินคนเดียวก็สิใส่เผ็ดแหน่จักหน่อย ลองแกงมึงเด้อพี่น้องแบบบ่ผ่า แซ่บไปอีกแบบ หอมๆแต่ว่ากินร้อนๆระวัง มันอมน้ำร้อนมันสิลวกปากแล้ว เราบ่ได้ผ่า แกงเบิดดอกเลย หอม ปิ้งป่นก็แซ่บ สดร้อนๆแล้วมีแรงพี่น้องผักหวาน คือมิดแท้บุมื้อนี้ มื้อนี้คือรู้จักความแท้เพิ่นนอน หันข้างใส่ เพิ่นงอนเด้ เครียด พ่อบ่หอม พ่อเพิ่นบ่หอมแก้มตอนไปเฮ็ดงานพู้นน่ะ เครียด มาแต่เฮ็ดงานก็ต้องหอมแก้ม ขนมให้กิน คันเราได้เครียด หน้างอบ่วะ เทื่อพ่อเพิ่นสูนเนาะ คือแม่มึงแท้เด้เพิ่นว่า หมาจั่งใดสิมาคือคนเนาะพี่น้อง ผักติ้วอ่อนไปเก็บเอา ข้างเรือน จักหน่อยก็แก่เบิดบ่ได้กินเด้นี่พี่น้อง เป็นฤดูกาลมันเนาะ ปีละเทื่อแล้วก็ เขาก็มีดอกหงาหญ้า รถเกี่ยว ใส่ผักอีตู ผักหวาน ผักติ้ว แล้วยังเขา แรงเขาง่ายเนาะพี่น้องปองไป กินยามใดก็ข้าวติดมือโอ๊ย กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่ก็ยังติดมือข่อยอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวก็ดี เอา ข้างบ้านสิเปิดเพลงได้เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืมติดมือ พอละข้างบ้านสิเปิดเพลงแล้วพี่น้อง คลิปนี้ฟ้าวแค้นเขาตายบัดนี้ละ เหลือไปเล่นหลังเวทีคนเดียว คลิปนี้ก็พามากินข้าวแตงไทย หวานๆฉ่ำๆพี่น้อง สถานการณ์บ่ดี <laughs> กิมหัน หันจ๋า สวัสดีหน่อยสิคะลูก หันเอ้ย <laughs> ถ้าเราเครียดเราเป็นนั่นน่ะ บ่เว้าเอิ้นก็บ่เว้าคันใดอยากเว้าบัดนี้เจ้าบ่ต้องเว้า แล้วสิแข่งว่านอนแล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ <laughs> นอนแล้ว <laughs> อืม แล้วเครียดพอเราบ่หอมแก้ม พอแล้วลืมพอแล้วฟ้าว สิไปสดหลังเวทีพี่น้องข้างบ้านสิเปิดเพลงกันเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะกินอะไรกัน พาไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะขอบคุณเด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจหลังบ้านหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากมายเจอกันคลิปหน้า หมูหันจ๋า บ๊ายบายหน่อยสิคะลูก หมูหันเขียนให้พ่อพี่น้องเบาๆน้ำปลาลุงเลยมื้อนี้ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย